ถ้าย่างในน้ำต้องระมัดระวังนะครับ ตัวนี้ครับนี่ ไม้นี่ก็ค่อนข้างอันตรายเลยครับ เพราะว่างูตัวนี้เพิ่นกัดคนเลยครับ ปลาหยังคือจังเลื่อยไปจวดเมื่อกี้ เอ้า นั่น นั่นอยู่ กดไว้นะเด้อ โอ้ย ปลาหลายครับโซนนี้ ถืกครับ อันนี้ ตะเลี่ยงสิถืกครับ บ่ถืก
โอ้ย
อยู่ เอานั่น อุ้ย โอ้โห จวด โอ้โห อยู่ครับ
อยู่นะ แต่กูเสร็จ
ไง
ถืกแขวเดียว
แขวเดียวเนาะ
ถืกแขวเดียว
กดเนี่ย
อยู่พี่น้อง อยู่
กดไว้แล้ว
โอ้โห
อยู่ในตีนเลยเนาะ
<laughs> อยู่ในคนเลย
นี่ โอ้ย นั่น โอ้ย มึง โอ้ย สมองหัก
มันลอยอยู่ปะ
ลอยไป ลอยไปเนี่ย
<laughs> แนวใด เวลาเปิดกล่องมาพอดีครับ เมื่อกี้เพิ่นยิงกันสองคน
มือมันบ่ทันได้บ่
ส่วนนี้มีแต่ปลาน้อยครับ ส่วนนี้
เขาไต่ปลาแล้ว
ไต่ปลาดีอ่ะ
มันบังปลาน้ำแน่ มันก็แนมบ่ถนัด
ฝั่งอ้นมีแต่หอยสลีครับ แต่ฝั่งสองคนมีแต่ปลาน้อย ปลาขึ้นอยู่มุมเดียวครับ
ขึ้นมุมเดียวกัน
แต่ว่าลงไปพูดเห็นบ่ไฟหู
อันนั้นปลาคอหรือเปล่า
ปลาคอที่นี่
มันน่ะนี่แล่นลงไปมันตั้งลงไปหู มันก็แนมบ่ถนัดปานใด น้ำก็ดำ ปลาหญ้าก็หก
มื้อนี้ด้านหน้ามีสิทธิ์น้ำลดนะครับเด้อ ขณะบรรยากาศอันทางเข้าหน้าศาลครับ ตอนนี้อันวังมากับพระรัตน์สองคน ตอนนั้นน้ำมันท่วมนะครับ ขึ้นไปครึ่งหนึ่งจะสิถึงพื้นพุ้นแล้ว ตอนนี้ลดลงมาแล้ว ถ้าเบิ่งครับว่าด้านหน้าสิเป็นจั่งใดครับ น้ำสิลดลงแฮงบ่ งามบ่ ฝูงปลาลูกคอกครับ ฝูงใหญ่เลย เป็นหมื่นๆ โตพุ้นแหล้วครับ รุ่นนี้ งามบ่ครับ นั่นอยู่ครับ อยู่ อยู่ อีกตัวหนึ่งไปใส่ละ
ไปแล้ว
โอ้ ตอนเหลื่อมใหญ่
สายดูดตัวนี้ งามอยู่เด้อ
เมื่อกี้พี่น้องเห็นบ่ครับว่าอยู่สองตัวเฮียงกันครับ แต่ได้ยิงป๊อกตัวหนึ่งเพิ่นหนีเลย
เอาจังซั่นล่ะบ่ เห็นได้เขาหรือบ่
ใจสูตร
ตรงกับน้ำเลยคือนี่
อุ้ยอุ้ยอหย่างอีไทยอู้อีไทยบ่ออกไป โอ้โห ใหญ่อยู่บ่
นี่นี่ใหญ่แล้วนี่
ตัวงามๆอยู่
อุ้ยพี่น้องครับ
นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยครับพี่น้องครับลุงต่อไฟใส่เบิ่ง พี่น้องครับพี่น้องครับแนมไปเห็นเลย
นั่นนั่นนั่นเก็บไปนี่เนาะ
ต้องกดลูกดอกด้วยลุง ยิงทางข้างเขาวะ เอาเลย
เฮ้ยอยู่พี่น้องอยู่จังหวัด
กดเนี่ย
กดไว้แล้ว
โอ้โห
อยู่ในตีนเลยเนาะ
<laughs> อยู่ในคนเลย
นี่
เอ้าปลานิ่นครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในคนเลยครับ
นี่ปลานิ่นเด้นี่
นี่ปลานิ่นได้เท่านี้
ว่าแต่ปลากา
โอ้ยเนี่ยมาคือได้ไล่เว้ยไปสิบ่คนบ้าน
ลุงต้องเห็นอยู่ในตีนเจ้าของเลย นั่นแน่เอา ปูน หลุดมือ
ออกจากแหลมแล้วพัดสิโดดลงน้ำ
ให้เบิ่งใส่เพิ่นก่อนแป๊บหนึง
ปลานิ่น
ครับใส่กำลังน่ารักน่ารักเลยครับใส่นี่
สำนี่ก็ว่าปลานิ่นตัว บ่แม่นปลากาเด้
ปลาไหนเนี่ย
นะครับพี่น้องครับ ออกโตได้ระยะซ้ำนึงครับก็พอได้แล้ว ถึงมื้อนี้น้ำสิลดนะครับเนาะน้ำลดลงไปแห้งเติบก็ยังพอมีให้ได้ยิงอยู่ ก็ถือว่ารอดแล้วครับมื้อนี้เอาได้เบิ่งเรื่อยๆครับ
โอ้ยพ่วงตกๆมันสิบ่ได้ตื่นเลยบ่
โอ้ยแม่นน่ะเห็นบ่ครับพี่น้องครับนั่น
มันหาลายสิดุดแล้ว
โอ้โหอยู่ครับ
อยู่นะแต่กูสั่น
นั่นปลานิ่นแบบเก่าอีกแล้วครับ ไง
ถือแขวเดียวแขวเดียวเนาะ
แขวเดียว อีกแขวหนึงลูก
อ้าว
ใหญ่กว่า
เดี๋ยวเก่าวะ
ใหญ่กว่าเก่า
รุ่นเดียวกัน
บ่ใหญ่กว่าเก่าแน่อยู่
ใหญ่กว่าเก่าหน่อยหนึง
เดี๋ยวไปเทียบเบิ่งก็ได้ครับ ตัวนี้นอนใน
โอ้ยใหญ่กว่าเก่าอยู่ดอกเว้ย
เก่า
สองแล้วเว้ย
ทอดสองตัวบ่เบิด
เข้าท่าเข้าท่า
อย่าหนีแม่พ่อมันหนี
เมื่อกี้อ้นเห็นแล้วครับอ้นแล่นไปบอกเพิ่นครับ แต่เพิ่นบ่อยู่หม่องเก่าใจเสียกันเลยครับ ว่าแต่เพิ่นไปแล้ว
เขาจะหนีเนี่ยว่า
เออว่านี่ปลานิ่นน้อยเบาครับปลานิ่นน้อย หน่อยสัมปะกา เอาส่วนนี้มีปลานิ่นด้วยเด้อ ปลานิ่นขึ้นครับ นี่มีผู้ใดมักหอยสลีบ่ครับ อยากได้ไป เฮ็ดกับข้าวอยากได้ไปปิ้งไปย่างบ่ครับ หลายแห้งนะครับเด้อสำหรับหอยสลีเป็นหน่วยใหญ่ส่ำใด
หน่วยใหญ่
บ่แม่นหอยสลีน้อยครับ
ใส่นะเห็นใส่ยินใส่ยิน
ลอยเป็นกระกาด
เออมันหลายแห้งเลย ที่ดำๆนี่พี่น้องเห็นนี่เป็นหอยสลีเบิดครับ
เห็นกูต้องเห็น
แล้วก็หอยสลีในนี่เป็นหอยสลีสะอาดนะครับ เป็นหอยสลีห้วยบ่แม่นหอยสลีนี่นะ
เอียนเห็นงูอันนี้
อันนี้เอียนเอียนเอียนโอ้ยบ่ต้อง บ่ต้องยิงบ่ต้องบ่ต้องยิง
เอียน
ใหญ่อยู่บ่เอาอยู่บ่รุ่นนี้
มันก็งามอยู่ตัว
เอาเลย
บิด
เอา
บิดบิด
ได้ตัวใหญ่บ่ได้ครับ เอียนมาขึ้นมานี่สองตัวเลยครับ
บิดตัวใหญ่เลย บิดแห้งเลย ขบมือเลยครับ
ครบได้ <laughs> ต้องซัก
เอาแม่
บ่อยู่เนาะ หูลงน้ำไปเลย
ย่านมันขบมืออยู่
เสียดายโต
มือเห็นนอนแล้ว
เสียดายโตแหลกตัวใหญ่ก็
เอ้ยหอยเสลีเว้ย
พูดไปบอกหอยตายเนาะ
ที่ก็จะได้เลย
อู้นั่นตัวใหญ่พอตัวใหญ่อุ้ยไทยตัวนั้นโอ้ไปเลย ยังอยู่อยู่นั่นเอาครับอยู่ครับ
โอ้ย
อุ้ย
เขาไปปลาหยาเลยบ่าย
วันนี้เหลือแต่ตัวหน่อยที่วันนี้
โอ้ยตัวหน่อย
นั่นในตัวหนึ่งเลยพ่อนั่น
เฮ้ย
นั่นในขานั่น นั่นนี่ตัวหนึ่งคนตัวขาว บัดตัวใหญ่บ่ได้ น้ำตำต้องซับเลิกๆมาถึกอยู่นั่น ฮะ คนมาถึกเลย
เนาะ
นั่นถึกยังวะ วันนี้ขาว <laughs> ๆได้สองครับ
น่าจะดีสักหน่อยว่า
ตัวใหญ่เพิ่นบ่ได้ยิงครับตัวใหญ่เร็วแฮงครับบ่บีก
บัดตัวใหญ่ผัดบออยู่ให้ยิ่ง
ตัวนั้นนั่น
นั่น
เอามือ
เหลืองหลัง
กลางปลานิลปลานิลปลานิล ปลานิลแล้วครับนี่ หลายๆครับ
ยังอยู่เลยแท้
ไล่กันไล่ไปที่ทั้งนั้นล่ะ
ถือครับ
เมกเมกพี่น้องเมก
เอาครับเบิ้งเป็นตัวที่สามแล้วครับ เป็นครับ
โอ้งามตัวนี้
โอ้ย นี่จะได้ซ้ำตัวแรก <laughs>
ซ้ำตัวที่แรก
ตัวนี้ก็ดี
สนิทกันดีครับ
เดี๋ยวตืมกัน
เอาครับพี่น้องครับใหญ่โซนนะครับเด้อโซนนี้หูจักว่ามีครับนี่ครับซองในหม่องใสๆ หม่องได้หม่องนั้นครับมีเลย
เดี๋ยวที่แต่ว่าปลาหยามันหกเนี่ย
นกเขาดิ้นได้
เพิ่นอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับเด้ออุ่นขอเอาไปหลายคราวที่บริษัทต่อเนื่องอันนี้คือในห้วยครับถ้าได้ไปหม่องไม่แป้นจังซั่นของ
ไป ใส
คันได้กว้างๆจังซี่นี่อันนั้นมันเลิกครับ
น้ำมันขึ้นมาปลาหยา
ถ้ายางในน้ำต้องระมัดระวังนะครับ ต้นนี้ครับนี่
เดี๋ยว
นั่นแหละ ไม้นี่ก็ค่อนข้างอันตรายเลยครับเพราะว่างูตัวนี้เพิ่นกัดคนเลยครับแต่บ่มีพิษครับ
มันงูกัดบ่ กัดเนาะเอากัดนั่น
<laughs> เห็นไหมครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งครับใหญ่ครับ เกือบท่อแขนหมดเลยนี่
โอ้ยปากกว้างเห็นบ่
พี่ครับนี่โอ้
โอ้อยู่มั้ง
โหเปิดกล่องมาท่านครับปลาคอครับ
โอ้ย โอ้ยนั่นโอ้ยมึง โอ้ยสมองหัก
แม่
หักไปน้ำเลย
โอ้โห
โอ้บ่แม่นหักลูป
งอ
โอ้
กูแห้งเลยบ่
ตัวใหญ่ไหมเนาะ
มันตัวใหญ่
เป็นดุกๆกันหด
ผมเปิดกล่องมาท่านครับ
ตอนจกอยู่นี่ยังอยู่ได เออ บัดนี้ พอคนงมไปถือมันก็ ผ้าอันนี้หักเห็นบ่มันโง่เลย
งอย โอ้พอเวลานี้ปลาคอใหญ่ครับเมื่อกี้
ยิ่งแบบบ่ได้อันนี้เลยแล้ว
มันถึงเปิดกล่องนะท่านครับเพราะว่าต้องยิงแบบด่วนครับ
พอมัน หน้ามันส้นคนซื่อๆมันจังยูนนะ
โซนนี้มันสิมีอยู่ นั่นตัวนึงก็
ได้ดิได้เรียน
ตัวนั้นละ
แนมบ่ค่อยเห็นเลย น่ะ
ยิงตำแห้ง
อุ้ยตัวนี้
ฮะ
ปลา
โอ้นั่นครับตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับในไฟนั่นแหละ
แต่ละรุ่นหลาย
เหลี่ยมตา
ไปออก เสีย
โอ้ โมเมนต์ออกไปตัวไปหน่อย บ่ถึก
ไปตรวจเขา
บ่
ฮะ แล้วปลาตัวเล็กแล่นออกมาเมื่อกี้
บ่ฮู้แล้ว
โอ้อยู่ด้วยกันสองตัวครับอาจารย์ เมื่อกี้มีปลาตัวหนึ่งลอยออก
นี่ไฟแตกสะมันแม่นอยู่
ครับในลุงตองก็กำลังถือครับมีอีกแต้มปลาหยังลุงตอง
ปลาขาวเพื่อนเหรอละ
โอ้อันเดียวกันบ่
ยิ่งจะถึงเนาะ
มันจะถึงครับมันยอมมันดอก
<laughs> ลุงตองกำลังได้หนึ่งครับเพราะว่าปืนนั่นสิยิงยากแน่ครับ
ปืนทดลอง
บ่ทันเข้ามือครับเป็นยังเป็นออกงานแรกอยู่ บ่ทันมีผู้ใดได้ยิงครับมีแต่ลุงตองได้ยิง เอ้าหมปากกา ปากกาปากกาดุดเนี่ย เออเรียบร้อยครับ เนี่ยยังคือปืดออกไปป้ายังออกไป
หลุดไปแล้ว
น่าเนี่ยว่าป้ายังออกไปยังวะ อีน้อยครับเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลยครับ มันจะปลาตัวอื่นมาสูน
เกิดด้านกลาง
นี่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 อยู่ปะอยู่ปะ ของปลาออกบ่แม่นปลา มีปลาตัวหนึ่งออกตัวนี้คือมุดอุ้ยนี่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  ปลากลางคือปลาอย่างนี้พ่อนี่นี่เห็นแต่ลังนี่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 
ให้ไรหมด
นะ ปลาตัวที่ถึงยิงมากครับพี่น้องครับเห็นเป็นบาด
ปากกาตัวนั้นละ
น่ามาแล้ว <laughs> เห็นบาดได้มา
หลุด มาหาบงดุด
ปลาอย่างคือจังเลยไปจวดเมื่อกี้เออนั่นนั่นอยู่กดไปนะเด้อ มีปลาตัวหนึ่งจวดออกไปอีกเลยพ่อ
บ่ฮู้แล้วคนละ
ปลาอย่าง
ไปเนี่ย
ปลาตะเหลื่อม เมื่อกี้มีปลาตัวหนึ่งจวดออกไปครับน่าสิแล่นไปชนกัน
เนื้อปลาใหม่นี่เนาะ
ยิงเอาเบิดแล้ว ย่านบ่ถือ
ตอนนี้เดินทางมาค่อนข้างไกลเลยครับย่างมาเรื่อยๆเลยครับย่างในน้ำเรื่อย
ยิงโดนปลาก็ต้องยิงข้อมปลา
ๆอุ้ยไทยใหญ่แล่นออกไปครับเมื่อกี้มาแต่บนครับ อีไทยใหญ่แล่นสวนหนาอดเลย
ขนาดเข้าปลาอยู่กูถึง
เอียงนี่นี่นี่ตัวหนึง
ปลาขาวเก้ลอยออกไปเลย
นี่ครับมันนอน
สายดูด
มันบังต้นหญ้าต้นนี้นี่นี่ นั่นแหละเอาไปทางนี้จังซี่ โอ้ยหญ้าเขียวมาบังแล้วหญ้าขาวมาบังแล้ว อยู่
นั่นนั่นนี่นี่มัน
น่ะ
ฮะ
ผู้
อู้ไปเหรอ
มาเลย อ๋อพี่บ่เขาสิดูว่างั้น
โอ้เมื่อกี้มีอีไทยไงลงน้ำเด้อ
จัก บ่ฮู้
บ่เขาซื้อเขาเห็นมันควมอยู่นะ
กันแนมเบิ่งก็ว่า หม่องมันไหน
เมื่อกี้
คนใส่หลังอยู่
แสดงว่าโซนนี้มีปลาอีไทยนำครับ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้
ไป
อุ้ยหูตัวแล้วนั่น
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
อู้ตัวนี้แห้งเพราะ
อันตัวนึง
เอออยู่ อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวยังอีกตัวนึง
ไผ่โอ้นั่นอู้นั่น ใส่ด้วยกันเบิดเลยครับนั่นมอนน้ำดำนะครับนี่นะครับนั่นละ นี่สิ
ให้ผู้ขาบ่ฮู้บ่จะบ่เห็นน้องอยู่ในกูเขาบ่
เนื้อตอนนี้ก็ได้โอ้ธนาก็มีโอ้ธนาอีไทยบ่น่ะหัวอีไทยบ่บ่แม่น ปลาด้วยกันนี่ละ
นั่นๆๆ
เออ
นี่
นี่ละ
นั่นละอันนี้กันละโอ้ปลาหลายครับโซนนี้ ถือครับอันนี้เออตะเล่งสิถือครับ
เป็นไฟขึ้นมึงเหี้ยถือ
เดี๋ยวนั่นออกอีกแล้วอุ้ยหลายตัวเองนี่มาอีกแล้วมาทางนี้อีกแล้ว นั่นต้นนั้นอยู่นั่น อู้ออกมาหลายแท้
เดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวท่านเฝ้าทบขาไป
มาครับพี่น้องครับนี่เห็นโอ้ในเบิ้งในไฟนะครับเด้อนี่ครับเห็นบ่ดำๆนั่นแหละฮะ
เดี๋ยวท่านเฝ้าทบขาไป มันสิขยับ
อู้ใส่ด้วยกันเบิดเลยครับ นั่นนั่นนึ่งเอาหยานั่นละ นั่นละ ถือ เรียบร้อยครับ
ไฟจะจอดแน่นี่แม่น
ใส่ด้วยกันเบิดเลยครับมาอยู่ร่วมกันอยู่นี่ครับ
โอ้ ตัวงามเลยตัวนี้
ให้เบิ้ง
ตัวใหญ่เลย
นี่แหละครับใส่เพิ่นครับ
ไฟ
โอ้เมื่อกี้3-4ตัวอยู่ด้วยกันเลย
ไฟกูสะท้อนมาตาเนี่ยมาเบิ่งเพิ่น
อืม
เออโอ้แนมเห็นอยู่ตรงนี้มันอยู่โซนลึกนี่มั้ง
นี่ เดี๋ยว
โอ้ต้นดุนใหญ่อยู่ครับนี่
ตัวใหญ่เลย
อันสำคัญละ ประมาณเดียวกันเห็นมาในไฟอุ่นครับนี่แหละเห็นมอโต้ป่ะนั่นแหละ
เอ้ยตัวนี้ทั้งตัวจะยิงทั้งยาวที่นอนเนาะ
อืม
บ่ถือ
ตัวนี้ยิงทั้งยาวบ่ถือ
โอ้ย
ผมก็บ่นั่นแหละก็บ่ยิงดักน้องดินเลย จะยิงไง
นี่นะตัวที่โตนะ
อุ้ยมีตัวหนึ่งก็ไปนี่
นี่
นั่นละเอิญเอาลงดินพอลงดินเลย นี่อยู่ครับ
ขันจังนั้นถือ
ไปจวดๆว่าสิถือตัว
โอ้กับตัวหนึ่งเลยครับโอ้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยแบบ
เออครับนี่
ตัวงามป้า
เอาผมมาขึ้นโซนนี้ครับ
ป้าบนนี่ตัวงามเลย
เพิ่นสิดูในหยาเลยครับโซนไหนตัวหนึ่งบ่เห็นแล้ว
ตกขาซาๆแนมดีๆ
หากินไม่ยาก
แต่เสียดายก็คือมัน
ไทย
เอา
เบิ่งเขาลงบ่ได้เว้ย
อุ้ยลูกต้องไอ้พร้อมมั้ยเอาพอดีกว่าอีไทยไง
นั่นน่ะเห็นบ่
อีไทยครับ เอานั่นอุ้ยโอ้โหจวด
โอ้ย
เสียดายดิ
อีหยังคือบ่ถือ มันแม่นบ่ว่าบ่ถือแน่
ถือขาดมันขาด
คันว่าถือบ่ถือคือจังสมองข่อยคือจัง
นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่เร็วเร็วเร็ว นี่หนาอุ่นครับพี่น้องครับนี่
นั่นแต่งแถวก็บ่ได้
อุ่นเสือไฟออกให้เบิ้งครับเด้อ
มาฝากเอ้ย
นี่ครับเห็นป่ะนั่นแหละตัวป่ะ
เออ
โอ้เมื่อกี้ไทยขึ้นไปตื่นครับ
น้อยเป็น
นั่นแหละคือสูตรของอีไทย
มาสนกูเลยเนาะ
<laughs> ไหนเบิ้งตัวนี้ครับ
ใส่
นี่แหละนั่นละเงยนั่นแหละนี่ไตนี่มันอยู่ในหญ้า
ไหนบ่น่ะ
นี่ตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้นี่
มันก็น่าเห็นเป็นตัว
เออค่อยๆกัน
ถือ
อีกตัวหนึ่งไปบ่เดี๋ยวเพิ่ง
อยู่นี่
อีกตัวหนึ่งไปบ่
ไอ้
พอเวลาไปเห็นอีกตัวหนึ่งครับ
น้ำคุณซ้ำ ป้ากับซียูอยู่ตีวังหันยังเห็นอยู่เด้
ป๊าดอยู่เรียงกันเลยบ่
บ่สูงมันห่อไว้ขามัน นี่ตัวหนึ่งเจ้าอ่อนนี่ยิงเอาแม่
ไหโอ้นี่
เฮ้ยนั่นนะ
ปากกา
เนาะ เนาะ
เอาเร่งมึง
ไก่ล่ะ
ไปแล้วบ่
บ่ ปากกาตัวหน่อยๆทำนึง
ต่ำ
ยิงเบิ่งบ่ขามันถึก
บ่ถือควม
ไปว่ามัน
อยู่แล้ว
<laughs> ฮะ
ถือ
เนี่ยแต่น้ำน่าได้อยู่บ่
เอามือจับไว้แน่
เดี๋ยวอยู่มันได้กินปลาตัวใหม่
<laughs> โอ้นี่น้ำไปถืออยู่
อันตัวน้อยถือดี
ไว้ปลาไทยมันหันกับสิถือกันแล้วกาไทย
เนาะ
ปลาไทยคันแม่นให้เจ้ายิงสักกะแล้วไป
ป้าถือกันอยู่ทั้งกันนี่เฮานี่
ว่าอุปกรณ์ลุงต้องบ่ทันใน <laughs> ลองอันใหญ่แฮงเลยบ่กล้าเสี่ยงเมื่อกี้ ต้นนี้ก็เลย
ไปกันหลุดไปสอง
เป็นบ่ถือสัมผัสนี่ นั่นครับโอ้กำลังเพลินๆครับมันสุดก่อนตอนได้ข้ามเกาะนี่ไปอีก
มันขึ้นมาดี
ตะเหลี่ยม
ตะปีมันตะปี
นั่นแหละครับพี่น้องครับ
ไอ้หมอเอาเข้ามาเฮาบ่เห็นเลย
เอา
นี่แหละขนาดนั้น
นี่ ตะเหลี่ยม
ภาษานี่
เอาเลยครับ
คือสิมีอยู่ดอกคันนี้ซั
เริ่มแล้วครับเริ่มมีแล้ว
มีหมูอยู่ดอก
ถ้ามีนี่เพิ่นมีต่อเนื่องแล้ว มันก็อาจจะมีตัวน้อยตัวใหญ่แน่เป็นธรรมดาแหละครับ ของมาหากินครับวันนี้ เฮ้ยบ่ต่อเนื่องตัวนี้ นอนตัวเดียวได้บ่ เมื่อกี้มีปลานิ่งใหญ่ลงไปครับ เพียงแต่ทีมงานเก่าเขามาในหลุมนี้ปุ๊บเพิ่งก็จวดเลย อู้ยอีไทยใหญ่บ่อีไทยใหญ่แฮงนี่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  อีดอกครับอีไทยใหญ่แฮงครับนี่ นี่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 
ไม่ไหนไม่ไปเห็นเลยนี่
นี่มันน่ะ
ไม่ใช่เห็น
นี่นั่นน่ะ
ได้จืออยู่นั่น
เออ
เอาต่างๆเลย
เนี่ยเห็นหางเลยเฮาได้จือคือเลย
อยู่
อยู่คนค่อยๆคนนี้จะโง่
อุ่นนี่ตะเหลี่ยมตัวนึง
ไหนล่ะ
แน่
อยู่บนใด
บ้าไว้ถึงดิ้นโคตรอยู่ไหน
น้อ บ่ได้หนีมาได้
บ่ได้มีป่ะ
โอ้
โอ้โห
ดิ้นโคตรอยู่ไหนเฮ้ย
น้อ
ว่าดินตีแห่งจักว่าไปทางใด
งมๆมึงอยู่หั่น มันเคยไถป้ายลูกดอกแล้วเด้ นี่พอตัวนึงลูก มันขุนมาถึงแล้ว
ได้เลยเว้ยได้เห็นปลาใกล้เลยปลาไทย
น้อ ก็ถือคือว่ามันดินล่ะ
นี่นะครับ
คือบ่ดีดี
ความขุนมาถึงแล้วครับนี่
น้ำคุณ
อู้ขุนมาถึงแล้ว
บ่เห็นเลย
นั่นแหละ
ถือบ่บุ
พี่ตาถืออยู่นะ
ถือบ่ถือยังบ่ฮู้เลย
นำคุณมาถึงครับ
เอ้าถืออยู่ตัว
ไหนบ้างเนี่ย
ต้นหน่อยถือดีโพดดอก
นี่ครับ
อยู่ดี
อยู่ดีที่นึงแต่ตัวหน่อย
ตัวใหญ่นะ
โอ้โหอีไทยครับอีเนาะ
ดินคุ้มคุ้ม
มันเกือบตัวโถกับปั่นเลยครับพี่เนาะอีไทยในน้ำ
ซับสองอยู่นี่เลย
สุดเทียเลยยังว่ากันบัดตัวใหญ่ๆมันแขวมันอ่อนมันสิหลุด มันไอเหล็กมันเอาไว้อยู่ มันต้องใส่เหล็กแข็งกว่านี้อีกเนี่ย
อุ้ยไทยเป็น
มันดิ้น
ตัวไหนตัวนั้นมีแต่นอนอยู่ในหม่องมันมืดเด้อโอ้มีปลาตัวนึงลอยเข้ามานี่ ลอยเข้าใต้ มีแค่น้ำนี่ หายเลย
สองตัวแล้ว
บัวมืดแห้งเด้อ ถ้าอ่อนมืดแห้งเขียวหมดเลย
จ่อผมเนาะ
นั่นป้าย กา
แต่นี่จ่อผมเนาะ
โอ้โห น่ะ
นั่นนั่นนั่น
น่ะน่ะ อยู่
ไอ้
เห็นแต่ป้ายหาง พอสี่เพิ่งโอสิบอก ขวาขวา ขวาอีก ขวา
นี่หางมันบ่
หมอ
ไอ้มันไหน
ลงต่ำลงต่ำ ขวา ขวาขึ้นเทิงหน่อยนึงขวาขึ้นเทิงขวาบนซ้าย ลงต่ำ ยิงมึงบ่นี่ เดี๋ยวลองมึง โอนบ่เห็นได้โอนนี้มันสั่นซื่อ
หาตัวกันทีเดียว
เนี่ย
น่ะเห็นบ่
มันดุด
<laughs> มันสั่น เราสะสมไปทีละแต้มสองแต้ม
เอาไทยใหญ่ตัวนั้นมันจะ
พื้นที่นี่ใกล้บ่ใกล้ตัวฮะเอียง
ผู้ผู้ผู้ ผู้ว่าเขาเก่
โอ้ทำไม
ตัวงามเลย
นี่อีกบ่เนาะอีไทยยังไงไอ้แก่มือ <laughs> มื้อนี้ได้เห็นอีไทยจากแม่เองสองสามแม่นึงครับ
มื้อนั้นก็จะสี่ละยิ่งถือกระดิ่งก็วูบกด
วิตัวใหญ่พอตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขาใหญ่
บ่อยู่
อู้ว่ามันขยับพอขยับขยับ อู้ไปส้นขา อู้หุยบ่เบรกเลยครับพูดไปแล้ว
สร้างมันอย่าคุมมันทุกปีอาจสิมี
ไปยังมาส้นขาอุ่นตึกไปนึง
มันบูหน่อยบ่นี่เอาดูดดูดบูดูด
อะ
บูยังไงทางนี้เบื้องนอกบู โอ้ยมันดูดเลยเนาะ โอ้นั่นน่ะถืออยู่ตัวนี้นั่นหลุด
เสีย <laughs>
ว้าย นี่ยังหลุดเว้ย ดิหลุดเลย
นี่พอนี่โอ้น่ะโอ้ยังคือไปคือตื่นไปหลับไปหลับไปหลับ อีหยังนี่ตัวนึงนี่ ไหนๆไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เดี๋ยวซาซาซา
ไปอีกแล้วเบิ่งดีเอา บ่สอดเด้อบ่สอดเด้อ
นี่ต้นเล่นในกลกันเลย ป้าไปในกลกันนี่หว่า
บ่ต้องสอดเด้อ โอเค
มันลงห้วย
นี่ก็ได้แล้ว
มีเด้อสวัสดีมีเด้อ
สมพงมันแล่นลงเนาะป้ามันเลยอวยหนาลงห้วย คนมันแต่ไต่บ่ง่อยเบิ่ง
นี่ตัวนึง
คนผลไล่ป้าลงห้วย
แต่บุญมีบ่นั่นนั่นปลาบูนั่น
อู้
มาเดือนบ่เนาะ
โอ้กดไว้นะ เดี๋ยวตัวนึงของอุ่นตื่นบ่นี่อยู่นี่
สับปุ่นอยู่บ่
ใหญ่เยอะอยู่
ให้พอมันนะ เออ
เอ้า
โอ้ปลาโดดตั้งนาน
เนี่ย
โดดเลยติโดดติ
เอาพอแล้วเร็ว
มันยันเฮา
อู้สองสองสองอู้ตัวนึงไปแล้ว เห็นไหมครับตัวนึงอ่อนให้เบิ่งเนี่ยเป็นไง นะครับไปไหนมาขาวๆอู้เขาไปแล้วส่วนตัวนึงมันอยู่นี่ตัวเออนี่
แน่ท่านี้มันบ่ใครถือซำใด
ท่านี่มันเป็นท่าได้เหนือติ
เออ น่าน
บ่ถึก
ท่านี่มันเป็นท่า
ท่านี่มันบ่แม่นท่าเนี่ยว่ะ
นี่อยู่นี่
ยิงทั้งหัวนี่
พอแล้วอันคุณมาแล้วอันคุณมา นี่ปัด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 หญ้าออกอยู่มึงนี่ปเนี่ยเห็นบ่
เห็น
นั่นแหละครับพี่น้องครับ
โอ้ย บ่เห็นเลยบัดนี้ บ่ถือ
บ่ถือบ่ถือ
มันก็มาอยู่แต่ในกันเด้
ให้เบิ่งเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับนั่นแหละ ลุงต้องกันยิงกันครับไปหยัง โอ้บ่ถึก
บ่ถือ
โอ้โหลุงต้องถือวะ
ถึงแล้วเนาะ
ไปหยัง
ต้นปะบูปะบู
ครับโอ้
โอ้ยปะบู
น่ะ
ว้า
โอ้โหหมาน้อเจ้า
ถึงเลือดตัวเนาะ โอ้ย
โอ้ยเกือบได้สองเบิ่นครับ
เลือดจะได้พอที่นึงเนาะ
ตะบูลุงต้องตัวงามเลยครับ
ข่อยก็ยิ่งหลายก็ตาลาย
เกือบได้สองเบิ่นโอ้อันนี้ลูกปลาสูด อุ้ยตัวใหญ่แต่อู้ปลาหยังปลานิ่นบ่จวดอีกแล้วผู้
ไป
คัน
เบิ่งพ่องเบิ่นขึ้นมาครับไอ้มัน
ปะนี่แหละมันน้ำบุพุ่งแห้ง
โอ้โห
ไปดูดอยู่บนไหนมันจังมัน
นี่ตัวหนึ่งแล้วไปแล้วตัวหนึ่งแล้วไปแล้วเบรกวะ พูดพูดพูดหยุดแล้วนั่นพอหยุดแล้วนั่น
ไปดูด ไปถอยหลังถอยหน้า
นี่ แน่ๆรถอู้ตัวนั้นใหญ่กว่า อุ้ยบ่ถึก
โอ้ย
แล้วบ่อยู่ไหม เมื่อกี้
นี่หยังมันจังบ่ถือวะ
ยิงถึกเลยครับ
เนาะ
ไปบุแตกจาก
เมื่อกี้ยิงถึกเลยครับเด้อ
จังได๋บ่เข้า
ป้ายลูกดอกเป็นแนวใดพอเช็คเบิ่งดีๆหน่อย
นี่ยิงปากกา
ใหญ่บ่
ตัวเท่าๆซำนึง
ปากกานี่หิน
ถั่วป้า
ตัวตาที ถึงเลยเว้ยกับพ่อ
ก็จึงเงียบไป เดี๋ยวโซนนี้มีปลาด้วย
อุ้ยบ่แม่นยิงถือตุ๊ต่อบ่ เกียบเนาะ
ขึ้นกับหิน
ดาดกับต่อเลย
ปากกาอยู่ในต่อละ
ปลาบู
ไห่
ปลาบูของตัวหยังวะ
เอาโลดให้แล้วให้มันต้นใหญ่ให้
นี่
เนี่ยไปทำอะไรจะเป็นป่ะ
ตัวใหญ่ตัวปลาบู
ฟังโอ้นั่นนี่ปลาบู
เนี่ยที่ยิงเตียงงูปากกวงมาใส่ห้องพ่อ โอ้
แม่นงูปลากวงบ่
<laughs>
มันเห็นแต่หัวมันสีลายๆนะ
ว่ามันใจเจ้าของบ่เว้ย
เอา
เสียวคือกันไดปลาบูบ่
ปลาบูปลาบูปลาบู มันเห็นแล้วเออ
ตัวกระโปดเนาะ
มันก็ เห็นแต่หัวออกมาจากป่าหญ้าเนาะตัวลายๆบ่แน่ใจคือกัน
<laughs> ได้ครับ
บุยคือป้าดูหน่อยด้วย
เดลงไปประสบกับก็สิว่า
สวงดี ป้าถึงแจ้งก็เขาได้ตัวแต่ว่า
อ้าว ปลาบู
มันก็ เอาตู้มันดูดไว้ในป่าเนาะ
ปลาบูได้เบิ่นๆครับลุงต้องได้เมื่อกี้บ่เป็นเพราะว่ายิงได้อีกปลาบูขึ้นครับส่วนนี้
น้องโทษบ่ขึ้นนะบ่น้องโทษนี่
เนาะตัวใหญ่กว่าหนึ่ง
เอาบ่กับบ่ได้ดอกเว้ย
กดบ่อยู่อีก
หนึ่งแล้วตัวบ่อยู่
สำหรับปลาคอนี่บ่แม่นว่าบ่มีเด้อครับเด้อปลาคอมันเป็น ปลาที่จังได๋ล่ะครับปลาค่อนข้างฉลาดแล้วก็ค่อนข้างเร็วครับคนย่างในน้ำสะเทือนสะเทือนจังซี่ปุ๊บเพิ่นไปแล้วครับไปก่อนแล้ว
ถ้าเฮามากันหลายคนจะสิบ่ต้องอันนี้มันนี่อุ้ย
นั่นนี่ตัวนึงครับ
จัดไหม
น่ะน่ะ
ไปแล้วไปแล้วพูดโอ้ไปพูดแล้ว
น่ะ กำลังแต่แนมเห็น ไปไว้แท้
ปลาตาเหลือมคือเก่าแล้วครับ
คือเขาคือเนาะก็ได้ออกจากที่มันก็ไปเรื่อยๆเด้
ปกติซุมนี้เพิ่นนิ่งอยู่เด้ คือจั่งมื้อนี้เป็นแต่ตื่นๆ คนลงน้ำนี่บ่
คนลงเลิก คนลงเลิกแน่มันก็
เพราะปกติยิงอยู่ในถนนเลยเด้ ยิงในข้างห้วย รอบนี้มาย่างในห้วยเลย
อุ้ย ปลาบู
เอาอีกแล้ว ปูอีกแล้ว
ปลาบู ปลาบู
ละหนาเลย ละหนาเลย นั่นมันเหรอ หยุด หยุดเลยครับ พอดีเลย นั่น ถึงแล้ว
โอ้ย แถวนี้เรียกปลาบูบ่เว้ย
เอาปลาบูนี่แหละมันจะง่าย
เออ
มันจะยิ่งบ่ได้ลำบากเนาะ
บ่มีเกล็ดเด้บ่มีเกล็ดนี่
ปลาหยัง
ปลาเป่าบ่เอา
ปลาเป่าบ่เอา
ตัวมัน
ไอ้ขี้ดื้อเด้นี่ ครบไว้ปันผาเลย
โซนนี้เพิ่นคือจั่งมีปลาบูครับ มันเป็นจั่งใด
มันมีปลา
มันมีอีหยังอยู่โซนนี้ คือจั่งปลาบูคือจั่งมัก
เนี่ย มันนี่ให้อีหยัง
ก็บุงแหลมนี่ตัวแหลม
โอ้ แหลม
เออ
แหลมไล่ปลาติ
<laughs> ย่างเอาหน้าลงดิน <laughs> เงยขึ้นแต่หลงป่าครับ
ตกใจ อีหยังจั่งเป็นจั่งซี้
ลุงต้องหลงป่า
หาอยู่บ่ปลานี่สามหน่วยก็แล้วง่ายกว่า
ใหญ่โพดครับ หอยสลิ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งแต้มนะครับเนาะ ผลงานครับ สู้กัน
งามเลย
ปลาหยัง
ห่วย ห่วย คือเป็นคือๆ หมดบ่ ก็เลยว่าเป็นคือๆ ปลาที่เด็ดของเฮามื้อนี้ก็คือปลานิลครับ
นี่ปลานิล
งามเลยตัว
สองโต
ส่ำนี้ก็ยังดีครับ
นี่ตัวหนึ่ง
มื้อนี้เห็นสามสี่ตัวเลยครับ สำหรับไซส์นี้ แต่มันได้แค่ส่ำนี้
ปลาค่อใหญ่ยิ่งถือก็เอาบ่อยู่
เอาบ่ได้ดอก ซ้ำจะเจาะจำ
มีปลาค่อใหญ่นะครับเด้อ ช็อตเด็ดที่อ้นถ่ายเอาทันครับ เนื่องจากเป็นปลาใหญ่ให้ยิงเลย
หน้าจ่อยๆ
ปรากฏว่าเอาบ่อยู่ครับ อันใส่ปลาค่อลูกดอกส่ำนี้เอาบ่อยู่แท้
ลูกไปคุบ
โอเค เอาบ่อยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นแบ่งไว้ไปปันกันกินครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนเลยครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็ถือว่าได้พอสมควรครับ นี่บรรยากาศเพิ่นเป็นจั่งใดครับ ในห้วย หลายคนบ่ได้สัมผัสนะครับ ยามกลางคืน คือธรรมชาติล้วนๆครับ
เย็นสบาย
เมื่อกี้ยังเห็นคนแทงปลากันครับ แต่เขาขึ้นเรือนะครับเนาะ แทงโยกีเป็นหมู่กันอยู่ แต่ตอนนี้หายไปแล้ว เขาบอกว่าเขามานบ่ <laughs> เออ แต่ผู้ไปในเรือมันก็เบากว่า ปลามันก็บ่ค่อยฮู้ครับเนาะ มันก็นิ่มๆดี ก็อาจสิมานอยู่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ ก็เด็กพอสมควร ขออนุญาตพี่น้องกับพี่นี้ครับผม สวัสดีครับ